ชาวราศีเมษทุกท่านครับ ได้ฟังแล้วถึงกับตกใจ โหราศาสตร์ดังถึงสามสำนัก ได้ทักออกเตือนเป็นเสียงเดียวกันว่า ท่านใดที่เกิดในราศีเมษ นับแต่ต้นเดือนนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่าน ครอบครัวของท่าน การเงินของท่าน และการงานของท่านนั้น จะพุ่งขึ้นอย่างหนัก พุ่งขึ้นแรงที่สุดในรอบ 30 ปี อาจารย์ขอบอกได้เลยว่า ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดี เพราะว่านับแต่ต้นเดือนนี้ ชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว นั่นก็เพราะว่าดาวพุธ ดาวศุกร์ และดาวเสาร์ได้โคจรเป็นรูปสี่มุมจัตุรัส ซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้ 50 ปีจึงจะเกิดขึ้นมาเพียงครั้งเดียว ซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้นั้นเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้ดวงของชาวราศีเมษนั้นเปิด ราศีเมษนั้นจะได้รับโชคก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามาในสี่ทิศ ชาวราศีเมษนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากเสียที และหนี้สินต่างๆ ที่ตัวของชาวราศีเมษนั้นได้ติดค้างเอาไว้อยู่ ก็จะหมดไปภายในสิ้นเดือนนี้ ให้ตัวของท่านนั้น ชาวราศีเมษ ยกมือขึ้นสาธุดังๆ กันได้เลย เพื่อเป็นการรับโชคครั้งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านชาวราศีเมษแล้ว สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน ตัวของท่านนั้นพร้อมกันหรือยัง พร้อมที่จะรับฟังคำทำนายสุดล้ำของคุณหรือยัง ชาวราศีเมษท่านใดที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ นั่นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญของท่านแล้ว เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่มีเหตุและปัจจัยจึงเกิดขึ้น และนี่ก็เป็นความโชคดีของท่านผู้ที่เกิดในราศีเมษแล้ว ที่ได้เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ถือว่าเป็นบุญของท่านจริงๆ ตามตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้นได้ทำนายทายทัก เกี่ยวกับชาวราศีเมษเอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะว่าปีนี้ดาวเคราะห์โคจรมาหาดวงจันทร์ จึงทำให้ดวงของชาวราศีเมษได้พบแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ดวงชะตาของชาวราศีเมษในปีนี้นั้น ดวงชีวิตจะพลิกผัน จนกลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน จนทำให้ตัวของท่านนั้น รวยแบบไม่ทันตั้งตัว ชาวราศีเมษลองสังเกตเอาไว้เลยว่า จากเมื่อก่อนนั้น เรื่องเงินเงินทองทองที่เคยฝืดเคืองอยู่บ้าง แต่นับจากต้นเดือนนี้เป็นต้นไป เงินของท่านนั้นก็จะดียิ่ง ทวีคูณมากยิ่งขึ้น จนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ แถมยังได้นำเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ป้ายแดงได้อีกด้วย ดวงชะตาของชาวราศีเมษในปีนี้ ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็จะมีกำลิกำไร หรือว่าจะทำธุรกิจใดๆ ก็ประสบความสำเร็จแทบทุกอย่าง และดวงของชาวราศีเมษในปีนี้ ตกถูกดวงของลูกเศรษฐี ตกถูกดวงของคนมั่งมี นั่นก็หมายความว่า ในปีนี้ตัวของท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ชาวราศีเมษทุกท่านครับ อาจารย์อยากบอกว่าในเมื่อมีกลางวันก็ย่อมมีกลางคืน มีสว่างก็ย่อมมีความมืด และแน่นอนว่าถึงดวงของเรานั้นจะดี แต่ก็ให้ควรระวังในเรื่องที่ไม่ดีด้วย แต่ว่าตัวของท่านชาวราศีเมษนั้น ไม่ต้องเป็นกังวลไป อาจารย์พอจะมีวิธีแก้เคล็ดเสริมดวง โดยที่ตัวของท่านนั้นไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียทองเลยแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องมีพิธีกรรมใดๆ ทั้งนั้น ไม่จำเป็นต้องมีค่าครูบาอาจารย์ ไม่ต้องมีเครื่องไหว้บูชาอะไรทั้งนั้น ขอเพียงแต่ให้ตัวของท่านนั้น พิมพ์อยู่ใต้คอมเมนต์เอาไว้เลยว่า สาธุ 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 สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธ ขออานุภาพแห่งคุณพระธรรม ขออานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด นับแต่นี้ต่อไป ขอให้ข้าพเจ้านั้นดวงเปิด การงานเปิด การเงินเปิด ความรักเปิด ชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้นี้ ไปสร้างบุญกุศล สร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือ มีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้รายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้รายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ ขอให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัย นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุด้วยเทอญ ดวงด้านการงานและดวงด้านการเงินของชาวราศีเมษ การงานของท่านที่เกิดในราศีเมษนั้น ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ตัวของท่านนั้นต้องบอกลาความจน บอกลาความทุกข์ยากลำบากต่างๆ กันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายก็ดี งานประจำก็เด่น งานเสริมก็ดัง งานข้างหลังหรืองานข้างหน้า ก็พุ่งขึ้นอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายสิ่งใดก็เกิดความสำเร็จกันไปหมดทุกอย่าง และที่สำคัญไปกว่านั้นคือเรื่องปัญหาต่างๆ ที่ตัวของท่านนั้นได้ประสบพบเจอในปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กหรือว่าปัญหาใหญ่ ก็ค่อยๆ คลี่คลายจางหายไปแล้ว และหายไปจนหมดเกลี้ยงในที่สุด ดวงด้านการเงินของชาวราศีเมษ หลังจากในปีที่ผ่านมา การเงินอาจจะฝืดเคืองบ้าง พอตกมาปีนี้นั้นการเงินของท่านพุ่งขึ้นแรงสุดๆ แทบจะไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดรั้งเอาไว้ได้แล้ว ดวงด้านการเงินของท่านในปีนี้นั้น เข้าสู่ดวงของเรือนเศรษฐี ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป จะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด แบบที่ตัวของท่านนั้นแทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทัน จนทำให้ตัวของท่านนั้นมีเงินมีทองแบบเหลือกินเหลือใช้ จนสามารถเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อสิ่งของที่อยากได้ต่างๆ ได้ตามสบายใจ ต่อจากนี้เป็นต้นไป เงินทองนั้นจะไหลมาเทมาอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านชาวราศีเมษนั้น ยังรู้สึกว่าทำทุกวิธีทางแล้ว ดวงก็ยังบ่ดี ดวงยังไม่ขึ้น อาจารย์อยากจะแนะนำท่านแบบนี้ ในเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้นทำบุญหรือทำทาน ไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ ให้เรานั้นน้อมดวงจิตอธิษฐาน ให้ส่งไปถึงบุคคลที่เรานั้นได้ล่วงเกิน ไม่ว่าจะในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ให้น้อมส่งอานิสงส์แห่งบุญนี้ให้กับบุคคลเหล่านั้น ให้ได้รับส่วนแห่งบุญนี้ด้วย สุดท้ายนี้อยากจะแนะนำชาวราศีเมษทุกท่านเอาไว้ว่า ถ้าตัวของท่านนั้นอยากจะให้ดวงดี อยากจะให้ดวงเฮงมากยิ่งขึ้นกว่านี้ ให้ตัวของท่านนั้นทำตามนี้ได้เลย ให้ตัวของท่านนั้นกล่าวสาธุมาสามครั้ง พร้อมกับเขียนวันที่ท่านนั้นเกิดมา เดือนเกิดมา ปีเกิดมา แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้านั้นพร้อมที่จะรวย ข้าพเจ้าพร้อมที่จะรับความร่ำรวยความมั่งคั่งนั้นแล้ว ความร่ำรวยและความมั่งคั่งนั้นจงลงมาสิงสถิต ณ บ้านเรือนของข้าพเจ้าด้วยเถิด สุดท้ายนี้ ขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่านนั้น ไม่ว่าจะเดินทางไปไหน ก็ขอให้โชคดี ไม่ว่าตัวของชาวราศีเมษนั้นจะอยู่ที่ไหน ก็ขอให้มีแต่ความสุข ขอให้ตัวของชาวราศีเมษนั้นหายจากโรคภัย เงินทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็ขอให้ไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจงลงมาคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของท่านชาวราศีเมษนั้นจะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหนก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ